หนึ่งสองสามสี่ห้าขออนุญาตถ่ายภาพนะครับพระอาจารย์มหาวิรัตวิรัตโนพร้อมด้วยทีมงานนะครับ มาถวายน้ำพนะแก่คณะครูบาอาจารย์นะครับ ตลอดถึงญาติโยมที่มาร่วมพิธีนะครับ พิธีอย่างหรือนี่เออ ยกเสาเอกเสาโทนะครับเดี๋ยวข้อมูลก็ถามเอาตรงนี้นะครับนี่ เด้อนะครับผู้ใดยังไม่แวะทานน้ำปนะนะครับยังไม่ถูกนะครับนี่ พอดีนี่จัดชุดพิเศษให้นะครับพระอาจารย์มหาวิรัตนะครับนี่จะทำเป็นลูกหัวใจสลายนะครับ
เอาครับผมหัวใจ หัวใจครึ่งเสี้ยว
นี่นะครับฝีมือพระอาจารย์ท่านนะครับไม่รู้จะมองเห็นหรือเปล่านะครับนี่เด้อ ไม่ได้หน้าตาอย่างดีนะครับดีดีอย่างเดียวนะครับฝีมือก็เอกด้วยนะครับนี่ หนึ่งสองสามสี่ห้ากับผมพระมหาอดิศักดิ์อุปวัฒโนขออนุญาตถ่ายภาพนะครับ ตรงมณฑลพิธีนะครับที่จะยกเสาเอกเสาโท นะครับสร้างโรงพยาบาลตึกสงฆ์อาพาธนะครับ ศูนย์รับบริจาคโลหิตนะครับนี่ เด้อ ที่โรงพยาบาลหัวตะพานนะครับ พระเดชพระคุณหลวงตาปาลบให้ฟังนะครับนี่ ญาติโยมทุกฝ่ายนะครับ พร้อมด้วยคณะสงฆ์ญาติโยมนะครับถวายปัจจัยมาร่วมสร้างนะครับ แปดล้าน สี่แสนกว่าบาทแล้วนะครับนี่ขออนุญาตถ่ายภาพนะครับ ญาติโยมกำลังมาร่วมพิธีอธิษฐานจิตผูกนะครับเสาเอกเสาโทนะครับเพื่อให้การสร้างโรงพยาบาลนะครับเสร็จสิ้นไปโดยง่ายโดยสะดวกนะครับนี่แต่ว่างบประมาณนั้นเยอะอยู่นะครับแต่ว่าต้อง ตอนนี้เพิ่งจะมี แปดล้านกว่าบาทนะครับ เป็นโครงสร้างใหญ่ก่อนนะครับส่วนรายละเอียดต่างๆค่อยเพิ่มเติมทีหลังนะครับนี่นางฟ้านางเทพธิดานะครับมาร่วมผูกต้น <laughs> เสาเอกเสาโทนะครับนี่ สีล่ำตอนใดเหรือนี่ จังหน่อยนี่เนาะ นะครับต้องรอให้แดดร้อนกว่านี้ก่อนค่อยจะลำนะครับตอนนี้เรา <laughs> โอ้ยนี่นะครับแอดมินนะครับนี่ เจ้าของช่องคลิปเลียวดังนะครับ เด้อขออนุญาตถ่ายภาพนะครับนี่ วันนี้นะครับนางฟ้านางเทพธิดามาจากหลายทิศด้วยกันนะครับมาร่วมผูกเสาเอกเสาโทนะครับนี่ เด้อ <laughs> พระเดชพระคุณหลวงตานะครับ ปาลบนะครับที่จะสร้างโรงพยาบาลนะครับดูแลพระภิกษุสงฆ์ผู้อาพาธนะครับ ก็เลย ปรารภกับคณะสงฆ์และญาติโยมนะครับ ค่อยบริจาคปัจจัยรวมกันมานะครับได้แปดล้านกว่าบาทนะครับแปดล้าน สี่แสนกว่าบาทนะครับนี่ข้อมูลอาจจะไม่สมบูรณ์เท่าไหร่นะครับพระเดชพระคุณหลวงตาเล่าให้ฟังเมื่อตะกี้นะครับก่อนที่จะเดินทางมาที่นี่นะครับ ก็เลยจะทำนะครับยกเสาเอกเสาโทนะครับตั้งเสาแล้วก็ทำโครงสร้างหลักไว้ก่อนนะครับส่วนรายละเอียดต่างๆที่จะสร้างนั้นนะครับยัง เหลืองบประมาณอีกเยอะนะครับ ก็เลยชวนเชิญนะครับผู้มีบุญมีกุศลมีบารมีนะครับสร้างโรงพยาบาลด้วยกันนะครับ ด้วยอานิสงส์นี้นะครับจะทำให้เราสุขภาพแข็งแรงนะครับโรคเกาต์ไม่มีโรคเบาหวานไม่มีความดันไม่มีสุขภาพแข็งแรงไม่ปวดแข้งไม่ปวดขานะครับ <laughs> การไปการมาก็สะดวกนะครับนี่อานิสงส์นะครับนี่ ร่วมสร้างโรงพยาบาลนะครับเยียวยารักษาอัตภาพร่างกายนะครับทั้งพระเจ้าพระสงฆ์ทั้งญาติทั้งโยมนะครับแม่ชีนะครับ ได้อานิสงส์พิเศษสุดนะครับสุขภาพแข็งแรงนะครับ เด้อแต่ว่าวันนี้นะครับนางฟ้านางลำนะครับมาร่วมผูก <laughs> เสาเอกเสาโทนะครับ ผูกด้วยปัจจัยนะแล้วก็อธิษฐานจิตให้สร้างเสร็จไวๆนะครับนี่ เด้อคัดแต่นางฟ้าที่สวยที่สุดนะครับ <laughs> บ่ได้ว่าประสดเด้อว่าวิลีได้อนี่เด้อแต่ว่าผ่านกาลเวลามานานแล้วนะครับสวยมานานนะครับ <laughs> เด้อนะครับนี่ นะครับครูบาอาจารย์อยู่ฝั่งโน้นนะครับตอนแรกพระเดชพระคุณหลวงตาบอกว่าจะจัดง่ายๆนะครับทำง่ายๆแต่ว่าพระเดชพระคุณนะครับ พระครู กิติโกศลนะครับที่ปรึกษาเจ้าคณะจังหวัดอำนาจเจริญพร้อมด้วยคณะสงฆ์ก็เลยบอกว่าอยากให้คณะสงฆ์นะครับในเขต จังหวัดอำนาจเจริญนะครับมีส่วนร่วมงานนี้ด้วยนะครับก็เลย นิมนต์นะครับมีการเจริญพระพุทธมนต์นะครับ ถวายด้วยนะครับ เด้อรายละเอียดต่างๆค่อยฟังอีกรอบนึงนะครับกับผมอาตมาภาพก็ขออนุญาตถ่ายภาพก็แล้วกันนะครับนี่ หนึ่งสองสามสี่ห้าขออนุญาตถ่ายภาพนะครับ ญาติโยมนะครับมาร่วมผูกเสาเอกเสาโทนะครับ เด้อ ก่อนที่จะได้ยกเสาเอกเสาโทนะครับที่วางอยู่ตรงนี้นะครับงานก่อสร้างโรงพยาบาลตึกสงฆ์อาพาธนะครับ แล้วก็ ศูนย์รับบริจาคโลหิตนะครับ ขอโทษขออภัยนะครับค่อนข้างจะโลภมากนิดนึงนะครับทั้งกล้องภาพนิ่งและภาพเคลื่อนไหวนะครับนี่ คงจะเป็นภาพประวัติศาสตร์นะครับ เด้อพระเดชพระคุณหลวงตานะครับปรารภนะครับอยากจะสร้างโรงพยาบาลนะครับพร้อมด้วยพ่อแม่ครูบาอาจารย์คณะสงฆ์ในเขต นะครับจังหวัดอำนาจเจริญนะครับแต่ว่าสร้างที่ นะครับโรงพยาบาลหัวตะพานแห่งนี้นะครับ ไว้ดูแลพระภิกษุสงฆ์ครูบาอาจารย์แม่ขาวแม่ชีนะครับตลอดถึง นะครับ ญาติโยมนะครับนี่ ขออนุญาตถ่ายภาพนิ่งนะครับนี่ ขออนุญาตเด้อ นี่นะครับผอ.วรพุทธนะครับนี่ผู้อำนวยการโรงพยาบาลหัวตะพานนะครับถ่ายภาพพร้อมกับเจ้าหน้าที่นะครับนี่ หลายอย่างมากประการนะครับ คนเดียวแต่ว่าโลภมากนิดนึงนะครับ <laughs> อยากจะบันทึกภาพไว้เป็นภาพประวัติศาสตร์นะครับ นี่นะครับ พิธียกเสาเอกเสาโทนะครับ อาคารรับบริจาคโลหิตและศูนย์การแพทย์จิตตเกษมนะครับ อาคารภาวนากิจจาธรนะครับ ที่ป้ายนี่นะครับ นำโดยพระเดชพระคุณหลวงพ่อเจ้าคุณนะครับ พระราชปรีชาญาณมุนีเจ้าคณะจังหวัดอำนาจเจริญนะครับ พระเดชพระคุณหลวงพ่อพระครูสิริศีลวัฒน์นะครับ หลวงพ่อพระครูกิติโกศลนะครับ ที่ปรึกษาเจ้าคณะจังหวัดอำนาจเจริญนะครับ พร้อมด้วยพระเดชพระคุณหลวงตา พระครูภาวนากิจจาธรนะครับ อีกฝั่งนะครับ พระครูปริยัติวีราภรณ์นะครับ เด้อวันนี้เป็นบุญพิเศษนะครับ ขออนุญาตถ่ายภาพไว้ก่อนนะครับนี่ กลับไปถึงวัดนู่นนะครับ ค่อยจะได้ นำภาพลงเฟซนะครับนี่สาธุอนุโมทนานะครับ ญาติโยมนะครับ เจ้าหน้าที่นะครับนำเอา เงินนะครับมาถ่าย <laughs> ผูกนะครับนี่ นะครับ